สุดพีค แจ็คสัน ตอบกลับทันทีหลังแฟนไทยคอมเมนต์เรียกน้อง น่ารักและเป็นกันเองกับแฟนๆ อย่างเสมอต้นเสมอปลายสำหรับแจ็คสัน หวัง อดีตสังกัด JYP Entertainment ที่ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นผู้บริหารบริษัทของตนเอง TEAM WANG และรับงานในเมืองจีนเป็นหลัก ทั้งผลงานเพลง ถ่ายแบบ โฆษณา พรีเซนเตอร์ แม้จะโด่งดังแค่ไหน แต่ก็ยังคงอบอุ่นไม่เปลี่ยน และล่าสุดกลายเป็นที่ฮือฮา หลังจากมีแฟนคลับอากาเซ่คนหนึ่งได้เข้าไปคอมเมนต์ในติ๊กต็อกของแจ็คสัน น้องแจ็ค handsome มาก แต่งานนี้หนุ่มแจ็คก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า พี ขณะที่แฟนๆ เข้ามาแซวสนั่นว่าจะมีอีกกี่ดราม่าพี่ก็ไม่สน พี่ไม่ยอมเป็นน้อง จะเป็นพี่เท่านั้น